สวัสดีจ้า ป้าเอจะเล่าต่อ มาเล่าต่อเนาะจ้ะเนาะ ช่วงที่เอ่อรอวีซ่าอยู่สารคาม เป็นการรอวีซ่าอยู่หกเดือน เหตุผลหยังที่ต้องรอวีซ่าโดนเนาะจ้ะ ปกติคือเอกสารมันจะบ่บ่เกินสามเดือน บ่เกินสามเดือนก็ก็ก็ได้ก็ได้เอ่อวีซ่าแล้ว เพราะว่าเอ่อปกติแล้ว ปกติแล้วหลังจากที่เรากลับกลับไปจากเดนมาร์กเนาะ ปีสองพันเก้าเอกลับกลับไปคือเอมาเที่ยวเดนมาร์กสามเดือน แล้วหลังจากที่กลับไปเมืองไทยแล้วหลังจากนั้น ประมาณสามเดือนก็สามารถขอวีซ่าได้อีก ขอวีซ่าได้ใหม่ แล้วบัดนี้ แต่ว่าเอกับลุงอะมาจดทะเบียนก่อน จดทะเบียนอยู่เมืองไทย แล้วก็เฮ็ดเอกสารจากเมืองไทยมา พอเริ่มเฮ็ดเอกสาร เอ่อ แปลเอกสารต่างๆ ใช้เอกสารนี่ส่วนถ้าจำบ่ผิดนี่สิมีใบหย่า ใบหย่านี่เอเอเอาประกอบมานำเนาะจ้ะ เพราะว่าเอจดทะเบียนสมรสกับสามีเก่า ก็เอาใบหย่าน่ะ แปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็สแตมป์มานำ เอ่อ ใบจดทะเบียนสมรสที่จดกับลุง แล้วก็ใบ ใบ เอบ่ได้ใช้เอกสารโตอื่น เพราะว่าใบรับรองโสดเอก็บ่ได้ใช้เพราะว่าเอจดทะเบียนจากเมืองไทย จดทะเบียนจากเมืองไทยเนาะจ้ะ ของเอนี่สิใช้เฉพาะสำคัญเลยคือใบ ใบทะเบียนสมรสกับลุง แต่ว่าคือ เอ่อ เอก็บอกลุงว่าขอขอแปลใบหย่ามานำ เอก็แปลใบหย่ามานำก็คือถือประกอบมา เราก็บ่รู้ดอกว่าจะใช้หรือบ่ใช้แต่ว่าเรามีกระดาษอิหยังที่คิดว่าสำคัญเราก็แปลมา ที่จริงก็บ่ได้ใช้ดอก เพราะว่ามันก็มันก็สมบูรณ์แบบ มันก็สมบูรณ์แล้วนะสำหรับใบ ใบทะเบียนสมรสเนาะ แล้วก็ลุงบอกว่าให้แปลใบขับขี่มานำ ตอนนั้นเอมีใบขับขี่ตลอดชีพเนาะจ้ะ ใบขับขี่รถยนต์ตลอดชีพเอก็แปลมา การแปลเอกสารเนาะจ้ะ อันนี้อาจอาจจะเคยเว้าไปแล้วเนาะ การแปลเอกสารที่ถูกต้อง เอจะขอแนะนำว่าบ่ว่าจะเป็นเอกสารอิหยัง เอกสารข้าราชการทุกอย่าง เอกสารเอ่อสำคัญคือให้ไปที่เอ่อไปไปเอ่อกงสุลเลย เพราะว่าอยู่กงสุลน่ะ หรือว่ากระทรวงการต่างประเทศน่ะ เขาสิอยู่เอ่อน่าจะแถวแถวเขาเอิ้นหยังหลักสี่เนาะ แถวแถวหลักสี่แถวแถว เอเอิ้นเอิ้นเอิ้นบ่ถูก จำบ่ได้แต่แต่แถวแถวหลักสี่แหละ เลยหลักสี่เข้าไป เอ่อถ้ามาจากทางเอ่อหมอชิตจะเลี้ยวซ้ายเนาะจ้ะ เลี้ยวซ้ายตรงตรงสี่แยก สี่แยกหลักสี่ แล้วก็ไปแปลก่อน แปลเรียบร้อย ให้เจ้าหน้าที่อยู่ในหั้นล่ะ มันสิมีคนรับแปลอยู่ในหั้น คือถ้าแปลจากข้างนอกไป ถ้าแปลจากข้างนอก ไป แล้ว เอ่อ ถ้าคือถ้าใช้ศัพท์ผิดแค่คำเดียว เพราะว่าคำว่าแปลนี่ มันบ่แม่นว่า เจ้าอาศัยว่าเจ้าเว้าได้เก่ง เว้าคล่อง แปลเขียนไปเองเนี่ย มันบ่ได้ การแปลเอกสารต้องมีคนรับรอง แล้วคนรับรองเนี่ย ถ้าไปเอาคนรับรองหรือคนแปลอยู่ในอยู่ในเอ่อ กงสุลน่ะ หรือว่ากระทรวงต่างประเทศน่ะ คือถ้าเขาเขียนผิดคำเดียวเขาสิแก้ให้เจ้าเลย แต่ถ้าเจ้าแปลจากพัทยา แปลจากกรุงเทพ แปลจากขอนแก่น แปลจากทางอื่นไป เขาบ่รับแก้ให้ เพราะฉะนั้นเจ้าสิเสียเงินสองต่อสามต่อไปอีก ก็คือเป็นการเซฟเงิน เพราะว่าเอกสารทุกอย่างเอเป็นคนเดินเรื่องเองหมดเลย เอ่อ เอก็แค่ถือกระดาษเข้าไปเอ่อ ไปกระทรวงต่างประเทศ แล้วก็จะมีคนนั่งเฮ็ดให้เรา คือเขาอาจจะมีแบบฟอร์มอยู่แล้วนะ แค่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหยังซื่อๆนี่ล่ะ แต่ว่า แต่ว่าข้อดีก็คือว่าถ้าสะกดผิดแค่คำเดียว เขาเขาเฮ็ดให้เราได้เลย ก็เลยแบบว่า มันเป็นความ สะดวกรวดเร็วนำหั้นนะ ในในในความรู้สึกคือบางคนต้องใช้เอกสารด่วน ก็ต้องเอาไปเฮ็ดแล้วก็ต้องรอ แต่ว่าถ้าการที่ใช้เอกสารด่วนต้องรอนั่งรอรับเลยนั่น สิสิใช้สิเสียเงินเพิ่ม หมายถึงว่ารับเลย คือเขาต้องเฮ็ดให้ไวๆเนี่ย อาจจะได้จ่ายเงินเพิ่ม แต่ของเอนี่สิเป็นแนวแบบว่า ให้เจ้าหน้าที่เขาเฮ็ดให้ ให้เขาเจ้าเจ้าหน้าที่เขาเอ่อแปลให้แล้ว ให้เขาไปเอ่อเราไปยื่นเรื่องเอง แต่เพียงแต่ว่า หลังจากยื่นเรื่องแล้ว ให้เจ้าหน้าที่คนที่เขาเฮ็ดเอกสารให้เรานี่ล่ะ ให้เขาเป็นคนส่งจดหมายคืนไปหาเราอยู่บ้าน ตัวที่แปลแล้วนะ เอก็เลยเฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าอันนี้มันสิสามมื้อไปรับเองก็ได้สามมื้อแต่เราบ่ได้อยู่แถวนั้นเนาะ เอาความสะดวกก็คือถ้าให้เพิ่นรับให้เราก็บ่ต้องเสียเวลาเข้าไปนะ ก็เลยให้เพิ่นรับให้แล้วบัดนี้เพิ่นก็ส่งเอกสารไปให้เราอยู่อยู่พัทยาเนาะเอ เอกับลุงตอนนั้นอยู่พัทยา พอได้เอกสารแล้ว เอ่อ เอก็นัดมื้อให้ลุงโทรเข้าไปสถานทูตเดนมาร์กในไทย ให้ลุงโทรนัดไป เพราะว่าตอนนั้นมันก็บ่มีโรคมีภัยเนาะ บ่มีโรควิบวับ รึเป็นโรคอิหยังก็เขาเอิ้นน่ะเนาะ โรคร้ายที่ทุกมื้อนี้นะ อัน ก็คือพอนัดปึ๊บ แต่ว่ามันต้องนัดนะ บ่แม่นว่าไปเลยจั่งซี้นะ นัดปึ๊บเอก็ไปเอง ไปแล้วก็แค่ให้เพิ่นสแตมป์ของไอ้ คือว่าให้เป็นเอกสารถูกต้องตามกฎหมาย แปลจากกงสุลมาก่อน แปลจากเอ่อ เอ่อกระทรวงต่างประเทศมาก่อน แล้วก็ถือกระดาษเนี่ย ไปยื่นกับเอ่อ กับเอ่อสถานทูตเดนมาร์กในไทย แล้วก็ให้เพิ่นประทับตาให้อีก เป็นสองประทับตา หนึ่งประทับตาจากกระทรวงต่างประเทศ สองประทับตาจากสถานทูตเดนมาร์กในไทย เอกสารเป็นภาษาอังกฤษก็จริง แต่ว่าพอได้รับการสแตมป์จากสถานทูตเดนมาร์กในไทย คือมันก็เป็นเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วหลังจากนั้นเอกสารชุดนั้นก็คือเป็นเอกสารที่แบบว่า เอ่อ แบบเขาเอิ้นว่าหยัง เอกเอกสารที่สมบูรณ์น่ะจ้า บัดนี้พอหลังจากนั้นก็ทำการย้ายย้ายย้ายของ เอ่อ ยกเลิกบ้านที่เคยเช่าเนาะ ย้ายของเนาะจ้ะ เอารถหกล้อลงไปขนเอาของ ขนของขึ้นบ้านเนาะ แล้วเอก็ไปรอ เอ่อ รอ รอเดินทางรอวีซาอยู่บ้าน ที่จริงน่ะ <laughs> อยากเว้าให้ฟัง ที่จริงแล้วมันก็มันก็จะผ่านภายในสามเดือน แต่บัดนี้ความที่ว่าเขาต้องเอิ้นตัวเราไปสัมภาษณ์ เขาก็ให้เอลง ลง ลงมาสัมภาษณ์อยู่สถานทูตเดนมาร์ก แล้วมื้อนั้นเป็นการสัมภาษณ์แบบว่าสัมภาษณ์เอนั่นบ่ายสามไทย แล้วตอนนั้นน่าจะเป็นช่วง ช่วงนี้ล่ะหกชั่วโมง หน้าร้อนนี่ล่ะหกชั่วโมง เอ่อ เอจำเดือนบ่ได้ น่าจะประมาณหน้าร้อนเลยจ้ะ ร้อนนี่หน้าร้อนนี่ล่ะ กันกรกฎาสิงหาไปนี่ล่ะ พฤศ พฤศ เอรออยู่บ้าน เมษา พฤษภา มิถุนา ประมาณมิถุนา มิถุนานี่ล่ะ มิถุนานี่ล่ะ เขาก็เอิ้นสัมภาษณ์เนาะ เอิ้นไปสัมภาษณ์ เอก็ เอก็ลง ลงนั่งรถ นั่งรถเมล์มาตอนเช้า จากสารคามมาเนาะ มากรุงเทพเนาะ แล้วก็เข้าไปสัมภาษณ์แถวแถวสาทร พอไปสัมภาษณ์ปึ๊บ กลายเป็นว่าเขาสัมภาษณ์เอนั่นบ่ายสามไทย แต่เขาก็สัมภาษณ์ลุงอะเก้าโมงเช้าคือเวลาตรงกัน ลุงก็ต้องไปสถานีตำรวจอยู่อยู่นุคปิง อยู่ในเมืองนุคปิงที่เป็นสถานีตำรวจใกล้บ้าน ก็ลุงก็เข้าไปสัมภาษณ์ มันเป็นบทสัมภาษณ์แบบว่า เขาถามคำถามเดียวกัน แต่คนที่สัมภาษณ์เฮาน่ะ เป็นคนไทย แต่คนที่สัมภาษณ์ลุงอ่ะเป็นฝรั่งเนาะ เพราะว่าลุงก็อยู่เดนมาร์กเนาะ สัมภาษณ์คำถามเดียวกัน แต่ว่าคำตอบบ่คือกันจักข้อ เอา <laughs> เอามาเว้าให้ปวดหัวแท้เนาะพี่น้อง <laughs> คำถามคือกัน เอ๊ก็ตอบไปตามเหตุการณ์ เพราะว่าคือว่าเอจำได้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เอ่อ จั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้ เอ้า ลุงก็ ลุงก็ลุงเลาว่า บ่บ่เกี่ยว <laughs> ลุงเฮ็ดหน้าตาแบบ <laughs> แบบยักไหล่หยิกๆนี่ <laughs> แบบฉันตอบไปก็คิดว่าตอบตอบไปเถอะ ตอบหยังก็ตอบไป เขาถามว่าจั่งซี้เนาะ มีคำถามหนึ่งเอจำได้เนาะ หลังจากอั่นหมู่เจ้าอั่นจดทะเบียนแล้ว หรือว่าแต่งงานแล้วเนาะ ในความคิดเอนั่น เขาก็ถามว่าหลังจากแต่งงานแล้วพากันเฮ็ดอิหยังไปไสไปเที่ยวไสอิหยังแบบนี้แหม เอก็ว่า เอ๊ะคำถามแปลกๆ แต่ว่าเอน่ะตอบ เอ่อ พอจดทะเบียนเสร็จแล้วก็บ่ได้ไปไสเดะ เพราะว่าฉันก็เฮ็ดงาน คือคือเอก็ตอบไปตามความจริง เพราะว่าเอเฮ็ดงาน เอเฮ็ดงาน เอเฮ็ดงานจริง เอบ่ได้ตั๋วเนาะ เอเฮ็ดงานจริงแหม ข้อยเฮ็ดงานข้อยก็ตอบว่าข้อยเฮ็ดงานตั่ว เอเฮ็ดงานจริงเอตอบ <laughs> เอเฮ็ดงานอยู่ร้านขนมปัง เอ่อ ลุงก็ไปรับบ่าย บ่ายโมง เอเลิกงานบ่ายโมง ลุงไปรับบ่ายโมง ก็ขี่รถไปอำเภอ ก็ไปจดทะเบียน แล้วก็กลับบ้าน นอนตื่น เอก็ตื่นตีสี่เพราะเอเข้างานตีห้า อยู่เมืองไทยนั่นนี่เข้างานตีห้า ก็เลยบ่เข้าใจ <laughs> ส่วนลุงก็เลาก็เว้าเรื่อง พอพอไปจดทะเบียนแล้ว ตุข้อยก็ไปกินข้าวไปดินเนอร์ไปหยังซี้เลาก็เว้าไป บัดนี้คำตอบมันบ่ตรงกัน อันนี้ยกตัวอย่างที่เอจำได้ คำตอบมันบ่ตรงกันเนาะ ก็เลยอยากหัว บัดนี้เอก็รอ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 วีซ่าคือมิดแท้ ก็ลุงก็โทรหาเกือบทุกมื้อ โทรคุยกันเกือบทุกมื้อเดะ โทรไปบ่ถ้าถ้าเอบ่โทรมาก็ลุงโทรไปจั่งซี้นะ โทรคุยกันซุมื้อ บัดนี้เอเลยถามลุงว่ามันคือโดนแท้ ก็แบบเฮาก็รอโดนเนาะ เฮาก็แบบว่าอยากมาจั่งซี้นะ ก็เทิงคิดฮอดนำจั่งซี้นะ ก็อยากมา กลายเป็นว่าลุงบอกว่า เธอรู้บ่ ฉันสิอยากบอกอิหยังว่าซั้น แล้วบัดนี้คล้ายๆกับว่าคนคนที่อยู่สถานทูตเดนมาร์กในไทยน่ะ เขาก็ต้องเขียนภาษาแดนเนาะ เขาก็เขียนภาษาเดนมาร์กใส่กระดาษเนาะว่า เอ๊ะตอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วเขาก็ส่งเอกสารน่ะ หรือส่งแฟกซ์มาบ่รู้ส่งมาเดนมาร์ก มาให้เจ้าหน้าที่อยู่เดนมาร์กเบิ่ง ส่วนของลุงเขาก็ส่งเข้าไปกับในเจ้าหน้าที่อั่นอยู่เดนมาร์ก มันสิมีมันสิเป็นเอ่อเขาเอิ้นอิหยังล่ะอยู่นี่เขาเอิ้นเอ่อ udlænding เนาะ ภาษาบ้านเราเขาเอิ้นอิหยัง นี่ล่ะก็ก็นั่นล่ะเพิ่นเพิ่นก็สิเบิ่งกระดาษสองระหว่างสองคนผัวเมียนี่ มันคือบ่ตอบคือกันบัดนี้เขาก็เลยให้โอกาส ลุงก็โทรถามอยู่ ประมาณว่า เอกสารคือช้าแท้ข้อยอยากให้เมียข้อยมาหยังจั่งซี้เนาะ ตอนนั้นมันทันได้เดินเรื่องยากเนาะจ้ะทันได้เดินเรื่องยาก แต่ขนาดทันได้ยากเดะบัดนี้มันเป็นช่วงแรกๆที่เขาต้องสัมภาษณ์นะมันเป็นมันเป็นช่วงแรกๆเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นมีคนมาแล้วเพิ่นบ่ได้สัมภาษณ์ แล้วหลังจากนั้นพอมาเจอรุ่นของเอนี่ก็ได้สัมภาษณ์ เอก็เลยว่าโอเค ลุงก็เลยเว้าให้ฟังว่าเกิดอิหยังขึ้น เอ่อคำตอบเราอะตอบบ่ตรงกันเลย ลุงต้องมานั่งแก้แบบเอากระดาษระหว่างของเอกับของลุงมาเบิ่งใส่กันแหม แล้วก็บอกเหตุผลว่าเป็นหยังลุงคือตอบจั่งซี้เป็นหยังเอคือตอบจั่งซี้ลุงต้องนั่งเฮ็ดเลาว่าเฮ็ดอยู่หลายมื้อกว่าจะแล้ว พอแล้วแล้ว แต่เลาก็อยากให้เรามาเนาะเลาก็คุมเฮ็ดจนว่าแล้ว พอแล้วแล้วเลาก็ <laughs> เอ่อเพิ่นก็ประมาณว่าดีใจเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บอกเอแล้วว่ามีข่าวดีแล้วเด้อจักหน่อยนี่สิมีข่าวดีแล้ว ฉันยื่นเอกสารไปแล้ว เขาเขาอ่านแล้วเขาเขาบอกโอเค แต่ว่าเขารอให้เจ้าหน้าที่อีกอีกฝ่ายหนึ่งเอ่อเซ็นกำกับอิหยังประมาณนี้ล่ะ ลุงเลาก็โทรไปบอก เออเราก็รอ สรุปแล้ว เอรอ เอรอวีซาตั้งแต่ไปย้ายของขึ้นบ้านไปแต่เมษาเนาะ แล้วลุงก็บินกลับประมาณยี่สิบหกหรือยี่สิบแปดเมษานี่ล่ะลุงบินกลับมาเดนมาร์ก แล้วก็เมษาปีสิบเด้สองพันสิบจดทะเบียนสองพันเก้าแล้วก็เมษาสองพันสิบลุงกลับมา แล้วเอบินไปบินมาเดนมาร์ก บินมาเดนมาร์ก บินมาผู้เดียวพร้อม บินมาแบบต่อเครื่องพร้อม เอ่อเพราะว่า save ค่าใช้จ่ายเนาะจ้ะซอยกัน save ค่าใช้จ่าย ลุงให้ลุงให้งบไปจำบ่ได้จำบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะประมาณสามหมื่นห้าเป็นเงินไทยเนาะสามหมื่นห้าพันบัดนี้ถ้าซื้อการบินไทย ตอนนั้นจำได้ว่าสามหมื่นสามหมื่นสองหรือเท่าใดนี่ล่ะ มันแบบว่ามันแพงโพดนะบัดนี้เอก็เลยขอเป็นซื้อตั๋วของอั่น ไปไปเลาะเบิ่งตั๋วเนาะจ้ะก็มีเอื้อย เอื้อยฮักเพิ่นก็แนะนำเอื้อยฮักตอนนั้น เอ่อ พี่เข็มเนาะ ตอนนี้ตอนนั้นเพิ่นก็ขายเอ่อขายตั๋วอยู่ในพัทยานั่นแหละ ก็ซื้อซื้อนำเลาตลอด บินยามใดก็ซื้อนำเลาบินไปไสก็ซื้อนำเลา บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าถ้าเลาเบิ่งแล้วว่าเอเป็นตาไปได้อยู่ เอก็บ่ได้ย้านเดะ เอคือเอเดินทางคนเดียวชินอยู่บ่มีปัญหาหยังสามารถเอาตัวรอดได้อยู่ เอก็บินต่อเครื่องก็บินจากเอ่อ เอ่อกรุงเทพไปกาตาร์ไปลงเอ่อโดฮาก่อน ไปโดฮาแล้วก็ต่อจากโดฮาแล้วก็มา มาโคเปนเฮเกน แต่ว่าบัดนี้ ความโชคดีเนาะจ้ะต่อเครื่องเนาะของเราก็พะรุงพะรังเจ้าเชื่อบ่หมู่เจ้าเชื่อบ่พี่น้อง กระเป๋าเอสามใบ กระเป๋าใหญ่ใบหนึ่ง กระเป๋าใหญ่นั่นสามารถใส่ได้ยี่สิบ ยี่สิบสามกิโล เอใส่มายี่สิบห้า ผ่านเขาให้ผ่าน กระเป๋าใบที่สองกระเป๋าลาก เอมีกระเป๋าลากใบหนึ่ง กระเป๋าลากใบนั้นสิบเอ็ดกิโล ที่จริงมันผิดกฎหมายเลยจ้ะผิดกฎ จราจรเลยและผิดกฎหมาย เลยเขาให้บ่เกินเจ็ดกิโลกระเป๋าคือถือขึ้นเครื่องน่ะ โดยที่เราก็อาศัยว่าเรายัดเต็มที่เนาะอยากได้มีแต่แนวอยากได้ยัดมา บัดนี้เขาเห็นเราถือกระเป๋ามันพะรุงพะรังอ่ะเป็นเหมือนกับเคียงหูเคียงตาเขาละมั้งเจ้าหน้าที่เขา ก็เลยว่า พี่เจ้าหน้าที่คนไทยเนาะน้องคนไทยอยู่เอ่ออยู่กรุงเทพเนาะสนามบิน สายการบินกาตาร์จำได้อยู่ แต่จำหน้าน้องเขาเจ้าบ่ได้ดอก เป็นน้องเด็กน้อยผู้ชาย เพิ่นสิแบบว่าเป็นคนเช็กกระเป๋าอ่ะก็ คือตอนนี้เอเข้าไปใน gate แล้ว เข้าไปใน gate แล้วรอจะไปขึ้นเครื่อง น้องเขาก็ว่าพี่เอากระเป๋ามาชั่งน้ำหนักแหน่แม่เราก็ตกใจเนาะ โอ้ยหัวใจตกไปอยู่ตะตุ่มพู้นแหล้วพี่น้อง กระเป๋าเป้ใบหนึ่งพายอยู่ กระเป๋าลากใบหนึ่ง กระเป๋าลากขึ้นไปชั่งปึ๊บสิบเอ็ดกิโล เขาเลยว่าพี่ พี่ครับกระเป๋าใบนี้ ให้พี่ไปรับที่ปลายทางโคเปนเฮเกนนะครับ เดี๋ยวเราจะโหลดไปกับ ใต้ท้องเครื่องพะนะข่อยละโอ้ย หัวใจข่อย ข่อยแทบอยากจะกราบเขาพุ่น ดีใจหลายย่างไปบัดนี้ย่างไปแต่โตเปล่าบัดนี้ พอเข้าไปทางใน แนวมันก็คือคน เอ่อ บ่บ่ได้ถือหยังแล้วนั่งรอรอรอไปย่างขึ้นไปซื้อบักม่วงอีกมื้อเจ้า <laughs> ย่างขึ้นไปซื้อบักม่วง ถือบักม่วงขึ้นเครื่องอีก <laughs> แต่กระเป๋าใบลากน้อย กระเป๋าเอ่อกระเป๋าใบน้อยนั่น น้องเขาให้ให้โหลดมารับอยู่สนามบิน สรุปแล้วก็ได้บินละจ้าได้บิน แต่ว่าต่อเครื่องเนาะเอใส่แบบต่อเครื่องสนามบินเอ่อจากโคเปนเฮเกนเอ้ยจากกรุงเทพไปโดฮาแล้วก็โดฮาต่อไปโคเปนเฮเกน นี่ละจ้า มาเว้าส่ำนี้ก่อนเนาะมื้อรุ่นมามาเว้าต่อเอ่อมื้อหน้าเอจะมาเว้าต่อเรื่องครั้งแรกที่มาฮอดเดนมาร์กตอนที่ย้ายอพยพมาเลยเนาะจ้ะตอนที่ เอ่อย้ายย้ายอิหยังเกาะ ย้ายถิ่นฐานนะจ๊ะ ย้ายถิ่นฐาน ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามารับชมนะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปได้ละทำคลิปต่อไปนำเด้อจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า